นายชวนหลีกภัยทำหนังสือถึง แพทยสภาครับ คือนายแพทย์อมรลีลารัศมี คุณหมออมรลีลารัศมีซึ่งเป็นประธานคุณหมอบอกเดี๋ยววันที่10อาจจะค่ำหน่อยเรื่องมันยาวรู้เรื่องแน่ถ้าอ่านภาษาที่ท่านพูดเราจะมีความรู้สึกยังไงภาษาที่ท่านพูดท่านบอกว่า ให้ประชาชนหลับให้สบาย ไม่มีหมอคนไหนเซ็นรับรองว่าทักษิณเป็นคนไข้ของหมอ
ว้า
ไม่กล้าเซ็นไงเมื่อไม่กล้าเซ็นก็คือป่วยทิพย์ไง
ว ว้าว
ทุกรัฐบาลของคุณทักษิณมีรัฐมนตรีติดคุกทุกรัฐบาล สองทางออกที่มีอยู่ ก็คือแมว พ้นจากคดีหรือแมวติดคุกถามว่ามันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรผมจะเล่าให้ฟังคนจ้องไปที่วันที่10 เมษายนที่จะถึงนี้คือวันพฤหัส แพทยสภาจะประชุมกันเอาผลจากคณะกรรมการเป็นอนุกรรมการของแพทยสภาที่ทำการสืบสวนสอบสวนเรื่องชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ ว่า นายคนนั้นอ่ะ ป่วยจริงหรือเปล่าหรือว่าป่วยทิพย์มันเหมือนซีรีส์นะเรื่องนี้ แล้วคนกำกับการแสดงเขาชื่อในชวนหลีกภัยไม่ธรรมดาเลย
โอ้โฮ
นักแสดงเป็นดาราตุ๊กตาทองชั้นเยี่ยมของพรรคประชาธิปัตย์คือชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ถามว่ามันธรรมดาที่ไหนล่ะ
อืม
ไม่ธรรมดาหรอกครับ
แซ่บมาก
ในชวนหลีกภัยทำหนังสือถึง แพทยสภาครับ คือนายแพทย์อมรลีลารัศมี ผมทบทวนให้ฟังนิด ท่านบอกอย่างนี้ ท่านบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลตำรวจ ผมได้ทำหนังสือถึง พลเอก นายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภาว่าควรจะปกป้องหรือป้องกันแพทย์ไว้ก่อน โดยแนะนำแพทย์ว่าอย่าไปเซ็นอะไร อย่าไปรับรองอะไรที่มันไม่ถูก วันหนึ่งเรื่องนี้จะปรากฏขึ้นมา ปิดไม่มิด
อืม
ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะผมเคยได้คุยกับอาจารย์ในคณะแพทย์บางคน เขาบอกกับลูกศิษย์ในโรงพยาบาลนั้นไว้ว่าอย่าไปเซ็นหรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง จึงเห็นว่าน่าจะให้แพทยสภาเนี่ยรับรู้ไว้ ผมขอยกตัวอย่างว่ามีรุ่นน้องของผม2 คนจบธรรมศาสตร์เป็นนายตำรวจยศพลตำรวจเอกกับพันตำรวจเอกเป็นนักกฎหมายทั้งคู่แต่เพราะความเกรงใจจนเป็นเหตุให้ต้องติดคุก2 ปี ซึ่งน่าเสียดายมากมาเสียตอนปลายชีวิตเพราะถึงเวลาไปทำอะไรที่ไม่สมควรก็เลยโดนมาตรา157นายชวนเป็นสารตั้งต้น ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ แล้วถามว่าวันนี้ แมวเขารู้ไหมเขารู้ว่าชะตาชีวิตของเขาเข้ามาติดกับดักแล้วทีนี้สื่อไปสัมภาษณ์ คุณหมออมรลีลารัศมีซึ่งเป็นประธานคุณหมอบอกเดี๋ยววันที่10อาจจะค่ำหน่อยเรื่องมันยาวรู้เรื่องแน่ถ้าอ่านภาษาที่ท่านพูดเราจะมีความรู้สึกยังไงภาษาที่ท่านพูดท่านบอกว่า ให้ประชาชนหลับให้สบาย
อุ๊ย
คำนี้แหละครับ คำนี้เลยครับ ที่ทำให้หลายคนคิดมากว่าสบายใจได้หลับให้สบายไม่ต้องกลัวแพทยสภาให้ความเป็นธรรม แพทยสภาไม่มีใครที่จะซื้อได้ไม่มีหมอคนไหนเซ็นรับรองว่าทักษิณเป็นคนไข้ของหมอ
ว้า
ไม่กล้าเซ็นไงเมื่อไม่กล้าเซ็นก็คือป่วยทิพย์ไงแล้วถ้าเซ็นนะ
ว ว้าว
แล้วก็มีพยานแวดล้อมว่าไม่ได้ป่วยจริงหมอก็ติดคุก
ใช่
แล้วยังมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ยังมีหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์อีกที่จะต้องเป็นเหยื่อในการติดคุก มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ฉะนั้นอย่าว่าแต่หมอเลยรัฐมนตรีเห็นไหมอีกสองคนที่จะต้อง มีปัญหากับเรื่องนี้ คนสุดท้ายคือใครล่ะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.วัฒนาเมืองสุขคนสุดท้ายที่อยู่ในคุก